สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลย ไม่ว่าจะอยู่ทางต่างประเทศหรือ ในประเทศไทยของเรา ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรครับ กับความยิ่งใหญ่ที่อยู่ด้านหลังนี่เห็นไหมครับ นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับ กำแพงเพชรของเราเป็นเมืองมรดกโลก นะครับ ซึ่งทุกคนทุกท่านก็คงจะทราบนะครับ แต่บางท่านก็ยังไม่ทราบนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาชมความยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ว่ากำแพงเพชรของเราเนี่ยในอดีตมีความยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับ ตรงนี้เป็นเขตนอกเมืองนะ เขตโซนเนี้ยนะครับ เหมือนบ้านเราก็เรียกว่าวัดป่านะ ปัจจุบันเขาเรียกวัดป่า ส่วนอยู่ทางในตัวเมืองกำแพงเพชรเนี่ยเขาเรียกว่า ถ้าปัจจุบันเขาเรียกว่าวัดบ้าน นะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเราก็จะพาเยี่ยมชมกันเนี่ยครับ เราเข้ามาเราต้องซื้อตั๋วนะครับ ของผมเนี่ยผมซื้อผมมาหนึ่งคนก็ หนึ่งท่านหนึ่งคนเนี่ยสามสิบบาทนะผมซื้อรวมทั้งหมดเลยวัดพระแก้วด้วย เดี๋ยวก็จะพาไปชมวัดพระแก้วนะ แล้วก็ค่ารถห้าสิบบาทในนี้เขาก็จะมีคำอธิบายนะครับ โอเคนะ แล้วก็ นอกจากนั้นเรายังจะได้แผ่นพับ เนี่ยครบทุกวัดเลย รายละเอียดครบทุกวัดเลย มีคำอธิบายครบ นะ แผ่นพับภาพสีอย่างดีเลย โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปไล่เรียงชมทีละวัด แต่ละวัดเนี่ยมีทุกวัดนะครับ บ่อน้ำเนี่ยเขาจะมีอยู่ทุกวัดทุกที่เลย เพราะว่าน้ำมีความสำคัญกับการดำรงชีวิตนะครับ บ่อน้ำและอาคารชำระร่างกายเนี่ยครับ ที่เราจะเดินเข้าไปนะครับ เขาก็จะ มีคำอธิบายข้อปฏิบัติ นะครับ ในการเข้าชมโบราณสถานนะครับ ทั้งเป็นทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวเราตามไปเลยครับ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกัน วัดนี้ถือว่ามีความอุดมสมบูรณ์นะ แล้วก็เป็นวัดถือว่าเป็นวัดที่ใหญ่ครับวัดพระศรีอิริยาบถ นี่ก็จะเป็นเขตพื้นที่ของวัดนะครับสังเกต มีรั้วรอบขอบชิดนะครับ เห็นไหมครับ ครับก็หวังว่าท่านผู้ชมนะครับก็คงจะได้ชื่นชมนะครับความยิ่งใหญ่อลังการนะครับที่บรรพบุรุษของเราครับได้สร้างไว้ให้ รุ่นลูกหลานนะครับได้ชื่นชมนะครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับเดี๋ยว อี พี ต่อไปนะครับจะ เป็นวัดอะไรนะครับก็ รอติดตามนะครับสำหรับ อี พี นี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ